โอเค
สวัสดีค่ะมาดามก้อยก่อนครับ วันนี้มาร่วมงานมิสแกรนด์สระแก้วแสดงความยินดีกับทีม PD ทีมสระแก้วก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บอสก้อยนะคะ PD เวทีมิสแกรนด์สกลนครสตูลนะคะ วันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีนะคะกับ Final มิสแกรนด์สระแก้วปราจีนบุรีนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีและส่งกำลังใจให้กับ PD นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะคะ ขอให้PD สระแก้วปราจีนนะคะ ได้น้องนางงามผู้เข้าไปน้องนางงามมิสแกรนด์สระแก้วปราจีนปี 2025 ก็ขอให้ได้คนสวยถูกใจได้คนเก่งนะคะ แล้วก็วันนี้ก้อยก็มา แสดงความยินดี แล้วก็มามอบช่อดอกไม้นะคะ ให้กำลังใจน้องยูนะคะ วันนี้ในวันอำลาตำแหน่งนะคะมิสแกรนด์ปราจีนบุรีปี 2024 นะคะ น้องยูก็เหมือนเป็นลูกสาวของเรานะคะ เป็นผู้เข้าประกวดเวทีมิสแกรนด์สกลนครสตูลนะคะ ก็ตลอดเวลาการเก็บตัวน้องยูก็น่ารักทำกิจกรรมร่วมกับกองทุกกิจกรรมเลยนะคะ วันนี้น้องมาอำลามงกุฎบอสก้อยก็เลยมาให้กำลังใจค่ะ
น้องยูกล่าวนิดนึงสำหรับผู้เข้าประกวดให้กำลังใจเพื่อนๆก่อนลูก
ก็สำหรับผู้เข้าประกวดนะคะ ก็ทุกคนเก่งมากเลยค่ะ แล้วก็สามารถไปต่อเวทีอื่นได้เลยนะคะ
นะฮะโอเคมาดามก้อยให้กำลังใจผู้สาวงามทั้งสามท่านก่อน
ค่ะ ก็ สำหรับผู้เข้าประกวดเวทีมิสแกรนด์ปราจีนแล้วก็สระแก้วนะคะ ก็เคยติดตามทางเพจมิสแกรนด์อยู่ค่ะ ก็เห็นทางกองทำกิจกรรมการประกวด หลาย ๆ กิจกรรมก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่าน่ารักและก็สร้างสรรค์ ก็อยากส่งกำลังใจให้กับน้อง ๆ ผู้เข้าประกวดทุกท่านนะคะ ก็ขอให้น้อง ๆ ที่ตามความฝันนะคะ ขอให้วันนี้ก็สามารถพิชิตมงกุฎมิสแกรนด์ปราจีนบุรี 2025 และมิสแกรนด์สระแก้ว 2025 ให้ได้ค่ะ
สตูลก่อนจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เรียนเชิญก่อนเลยค่ะ
อ๋อโอเค ก็ขออนุญาตนะคะโปรโมท Final มิสแกรนด์สกลนคร และมิสแกรนด์สตูลที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ ในวันที่ 18 ธันวา 2567 นะคะ ซึ่งก็อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ
จัดที่ไหนคะจัดที่ไหน
จัดที่ฮอชั้น 5 เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ
ว้าว ยิ่งใหญ่มา
FC แกน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ
ก
ก็ เดินทางสะดวกนะคะที่ฮอนี้นะคะ หลาย ๆ จังหวัดก็จัดบอสก้อยก็เลยเลือกจัดที่ฮอชั้น 5 เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ นอกจากนั้นยังมีเซอร์ไพรส์นะคะ บอสก้อยมีเชิญนะคะโอเดซี่นะคะ น้องมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2024 7 ท่านนะคะ มาร่วมร้องเพลงแล้วก็มาร่วมสนุกด้วยกันในวันนั้นนะคะ ฝากแฟนคลับ FC โอเดซี่นะคะ มาดู Final มิสแกรนด์สกลนครสตูลด้วย วันนั้นน้องๆจะโชว์เพลงใหม่ด้วยนะคะ ทั้งหมด 3 เพลงค่ะ แล้วก็แฟนคลับพี่อิงฟ้าก็อย่าลืมนะคะ
อืม
พี่อิงฟ้าในฐานะผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์เนาะ บอสก้อยก็เชิญพี่อิงฟ้านะคะ มาร่วมงานในวันนั้นด้วยนะคะ ยังไงฝากเรียนเชิญ FC พี่อิงฟ้านะคะ บัตรราคาไม่แพงเลยค่ะ เริ่มต้นที่ 399 ค่ะ ยังไงติดต่อได้ที่หน้าเพจมิสแกรนด์สกลนครสตูลได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ